เจ้าเสียดหยังก่อนนะตุ
ไม่นกกิน
โอ้ แบ่งปันนกเนาะตุเนาะ
มันเคยมานี่
โอ้ครับ
ใครดี
นี่มันมีหมักกอเนาะตุเนาะหมักกอกับหมักอัน
เออ โอ้โห
หมักไม้หมักไหลเนาะ
หอยมันมาจาก เนี่ย
ให้มันได้กินเนาะเราแต่ที่จังไหนเนาะ
มันหิวมันกินไปคือเขาเนี่ยนะ
ครับ ครับโอ้ครับครับ ดีอะไรครับแบบนะครับ ได้บุญเนาะตุเนาะแต่ว่าก็ลอยมากินปลาในสระอยู่ด้วยกัน
ลอยมาคือกันเป็นที่ตัวตัวมันมา
กินบักหอยดี แต่ถ้าบ่ดิ้นบ่กิน
บ่ปะหอยบ่ตายบ่บ่มีปัญญา
เอาคือวางท่านครับ
จากมันเอาใส่ตีนเหยียบเด้ หอยตายปั๊บตีนกับศพนี่พร้อมกันเลยเหยียบ เหยียบ
จิกปั๊บ
เหยียบเด้
โอ้ ไม่นั่งครับตัว
ไม่เห็นบ่
เห็นยังครับ
พี่มาพี่
โอ้ ไม่นั่งเนาะมันนะครับ
เคยเห็นบ่
ไม่นั่งอะตัว
ห้าพระองค์
ไม่อย่างก็
ห้าพระองค์
ห้าพระองค์
อืม
สวัสดีครับพี่น้อง ไปครับมื้อนี้ ไปเล่นทุ่งไร่ทุ่งนาไปเล่นป่าเล่นเขานำกันครับพี่น้อง ไปหาบรรยากาศดีๆเนาะครับเนาะช่วงนี้อากาศหนาวครับพี่น้อง ไปเล่นนำอ้ายรอดครับพี่น้องครับ ได้ข่าวว่าเลาบ่สบายว่าซั่นครับเลาเป็นหยังกันหลายบ่ เราไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปให้กำลังใจเลาจักหน่อยครับสำหรับผู้ชาย อยู่นาอยู่ป่าอยู่เขาเนาะครับเนาะ
ได้เองกินครับตุลอด
ตามส่ง
ตำส้มนะครับเนาะโอ้ สิละกินง่ายๆอยู่ง่ายๆนะครับเนาะ มื้อนี้เฮ็ดหยังครับมื้อไหนเฮ็ดหยัง
นี่น้ำต่ออ้อย
ยำต่ออ้อยโอ้
นี่ สองแถว
เรียบร้อยแล้วครับ ยัง
เดี๋ยวไปทางนี้เราหาเฮ็ดอ่ะ
หาเฮ็ดเนาะ กินข้าวแล้วลุยต่อ
อืม
ครับครับ
ฮ้อนหลายไปอาบน้ำมา
เอ้าหนาวปะนี่ยังฮ้อนอยู่ติครับเนี่ย
ฮ้อน
ฮ้อนคือเขา โอ้
มันเป็นอยู่ในตัวอุ่นๆอยู่ตัวน่ะ
ครับ
ยาไม่ก็กินจังหวะนี่แหละ
โอ้เป็นไงครับดีขึ้นแล้วบ่
มันเป็นยำขึ้นวะ มันก็บ่ฮ้อนแท้เลยไป
โอ้
บ่หุ่นห่วยน่ะ
มันบ่ครับ
อืม
ขนาดอากาศหนาวปะนี่ ยังฮ้อนแสดงว่าร่างกายเขานี่ โอ้ ต้องดูแลเจ้าของนะตลอดนะ ครับกินข้าวกับตำส้มแล้วครับขนมได้เอาขนมมาฝากครับ
โอ้ขนม
ครับครับ
โอ้ขอบคุณหลายหลาย
ครับครับครับ
อยู่ง่ายๆกินง่ายๆแบบตูคนเดียวนะครับเนาะพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้เราบ่สบายว่าซั่นครับ ก็เป็นตาละตนเราอยู่ เราว่าได้คุยส้มมะกอเผ็ดๆเหงื่อออกก็เซาดอกว่าซั่นครับ โอ้ บางเทื่อการอยู่คนเดียวก็น่าเป็นห่วงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่แหละครับพี่น้องครับ แต่เลาก็เคยบอกผมว่าบ่เคยได้ไปหาหมอจักเทื่อว่าซั่นพี่น้องตั้งแต่เกิดมานะครับ มื้อนี้เลาก็บอกว่าเดี๋ยวก็เซาว่าซั่นว่า อ้าว จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เลานะครับเนาะ เซาบ่เซาจั่งใดมื้ออื่นสิมาส่องเลาจักหน่อยนะครับพี่น้อง
ครับช่วงบางใดนี่เฮ็ดอ้อยซอยน้องสาวเนาะครับเนาะ
อืม
ให้อ้อยน้องสาวติโอ้ตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะตู้เนาะ
แล้วย้ำต่อมัน
ครับ โอ้เรามาย้ำต่อซอยเพิ่น
มืออื่น
ให้ของน้องตู้นี่น้องสาวนี่เพิ่นมีหลายปานใดครับจากไรพุ่นน่ะ
เอามีสามให้นานวะ
โอ้ให้อ้อยที่เราเฮ็ดให้อ้อยติ
เออกับที่น้นนั่นน้นมันไม่โดนนะ
โอ้ครับครับหน่อยหลายครับพอได้ใช้ได้ซอยไปเนาะตู้เนาะ
โอ้ย
พอได้เลี้ยงย้ายซอยกันนะครับเนาะแม่นบ่ครับ
ยังคิดไปเสร็จแล้ว
ครับเลี้ยงชีพไปติครับบ่คิดอย่างไรหรอกเนาะตู้เนาะ
บอกบอกเอาให้ร้อยยังยังไงนะ
โอ้
หักเบา
โอ้
ซื้อกับเขาซะ
โอ้เว้าง่ายๆน้องเพิ่นให้ตู้ร้อยหนึ่งแต่ว่าตู้บ่เอานำเรา
มันบ่
ครับโอ้
มัน
เพิ่นเอาให้ร้อยหนึ่งตู้คือบ่เอาไว้ใช้ซะครับ
บ่
บ่นะครับเนาะคือว่าตู้บ่จำเป็นต้องใช้เงินอย่างเท่าใดนะครับเนาะ
บ่
อยู่ง่ายกินง่ายเนาะตู้เนาะตำมะกงมะกอเฮาก็อยู่ได้โอ้ครับครับ
เดี๋ยวมือไปแล้ว
ครับ
ตอกนี่
โอ้
ตอกหยังครับเนี่ยตู้เอาเอาไว้เฮ็ดหยังตอกซุ้มน่ะ
มันมัดเข่ามัดหนังได้หมด
โอ้คือเว้าง่ายๆมันเหลือจากเราเฮ็ดข้าวเนาะครับเนาะมัดข้าวเนาะแล้วมันใช้ประโยชน์ได้บ่ตู้บัดนี้เราจักไว้หลายๆจั่งซี้เอาไปมัดอย่างอื่นได้บ่
เดี๋ยว
ได้กันนะครับเนาะมีประโยชน์แทนเสือกแทนหยังไปติ
อืม
ครับเนาะ
มัดหาหัว
โอ้มัดเฮาหัวมัดหยังก็ว่านไปเนาะครับเนาะ
เออ สูบน้ำมัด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 
ว่าง่ายๆตะปูนี่บ่ได้กินเราใส่ตอกอย่างเดียว
โอ้ยบ่เลยเนาะ
ครับ <laughs> โอ้เข้าท่าขนาด
มัดอย่างที่
ที่เหลือจากอันนี้เนี่ยคือมัดเฮาหัวเฮาหยังไปเนาะตู้เนาะ
ได้ได้ได้
ครับกันงัวกันควายกันสัตว์เลี้ยงไป
อืมมันเลี้ยงหวานนี่มาหกตัว
โธ่
อันเจ้านั่งนี่คำๆก็ได้กันมาเฝ้ามันที่มาแต่ทั้งพุ่นเพราะท่านก็มาแต่พุ่นมาจับต้นนี่ไปหาต้นมะกอพุ่นลงเลี้ยงเข็ดอ่ะ
โอ้นกเล่นเข็ด
เออบ่มีเงียกินมะกอสุกแล้วสูบมะกอสุกอันมันบ่สุกขึ้นหรอก
นกเล่นเข็ดนี่ตัวมันปีกยาวๆสิตู้เห็นจังไดครับ
เออแดงๆเด้ตาแดงๆน่ะ
โอ้
ฮะนี่นกน้อยดอก
โอ้ครับ
นี่นมนม
<laughs> ครับอ่าครับ
นมจากโรงเรียน
ครับอ่ะดีครับดี โอ้ ดีหลายครับ กินนมนี่ได้ประโยชน์ได้แคลเซียมตัว
ขึ้นบ้านเก่าจ้องกับครูบอกว่า กินกันหน่อยเล่นที่กิน กันผลมันไม่เอาอยู่
โอ้ครับ
กล้วยสุก ผักนาดสุกกอสุกเฮ้ย
อีตู้นี่บ่เคยมีไข้มีหยังเลยนะครับเนาะ
บ่
แต่ว่ามีเที่ยวนี้อาจมันสิหนาวหลายปีน่ะตู้เนาะ
จัก
ก็เลยเป็น
ไม่เป็นไปกันหรอวะมันไอไหม
อูมีไอโอ้ไอนี่ไอกันหลายครับปีน่ะ
อืม ไอกันหลายผู้ใดก็ไอกันไหนในบ้านก็ปีนกันหลาย
ไอกันหลาย เออไอ ครับ
นี่หลายจีอย่างหนึ่ง มันตัวเขาปรับบ่ทันบ่
โอ้แม่นแม่นครับแม่น ปรับบ่ทันก็เลยต้องหาเที่ยก็มีไอมีหยังเนาะตู้เนาะ แต่ว่า
ไอนะ
ดีขึ้นแล้วบ่ครับ ดีขึ้นแน่
อืม
ดีขึ้นครับ แต่ว่ายาที่ได้มาเนี่ยก็กินอยู่นะครับเนาะกิน
อืม
โอ้ครับเซาไวๆคือว่าละตัว
กินหลายบ่ดีหรอกมันไตเขาบ่
ครับ ครับ
มันสิพัง
ทำงานหนักเนาะ
เออเนี่ยน้ำเนี่ยหลายๆ
ว่าง่ายๆน้ำนี่กินหลายๆเป็นดีแล้ว
น้ำดีกว่าหมู่วะ
ช่วยได้ ครับ ช่วยได้
ออกเหี้ยออกอย่างแม่นขับถ่ายอย่างก็น้ำนี่แล้วเนาะ
โอ้
ถ่ายของเสียของอย่างถ้าผู้ใดกินน้ำน้อยนี่รับรองเลยป่วยโลด
แม่นบ่ครับ
อืม
กินน้ำหลายๆ
น้ำนี่
เออพ่อตาวีเราก็วางซั่นแหมเราอายุเก้าสิบสองสิบสามเนาะเราบอกเรากินน้ำยามมื้อแลงมื้อหยังนี่ เตรียมไว้ข้างเลยซั่นไว้ข้างที่นอนเนาะ
ยามมื้อเช้าน่ะยามมื้อเช้าน่ะ <coughs> หรือยามมื้อคืนเนี่ย กินหลายๆบ่แม่นว่า
แสดงว่าน้ำนี่ เป็นยาดีชนิดหนึ่งเนาะน้ำ
ยายาดีน้ำ
ตู้นี่กินหลายบ่ครับน้ำมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
โอ้ยเนี่ยเนี่ยจวกอันขวดโคกขวดอันนั้นน่ะ
ครับครับ ขวดบักใหญ่นี่คือว่า
เบิดเบิด
เบิดแล้วครับเนาะ
เบิดเนี่ยตั้งเห็นขวดนึงหั่น
ครับครับ มื้อหนึ่งนี่จักขวดครับประมาณขวดหนึ่ง
มื้อนึงคืนนึงเบิดแข็งดอก
โอ้ตัวขวดหนึ่งอ่ะ
อืม
โอ้ครับครับ <laughs> แสดงว่าตู้นี่กินน้ำดีเนาะ
คันหิวมา
เดี๋ยวก็เซาไอดอกสิครับตอนนี้ไออยู่
ถ้า ถ้าขาดน้ำเนี่ยบ่ได้ เฮ็ดให้ตัวเราจ่อยแห้ง
ครับ โอ้บ่มี
อาหารก็สร้างเด้อาหารถ้ากินแห้งนี่ก็จ่อย
อืม
ให้กินของสดของสดนี่จังเขาต้มปลาแจ่วปลาลวกผักน่ะแม่นบ่ผักโอ้มีผักก็สร้างก็ให้แจ่ว แจ่วก็ใส่น้ำมาจูกหน่อยบ่
อืม
บ่ใส่มะเขือก็สร้างให้มีน้ำจักหน่อยน่ะ แกงก็ให้แกงมีน้ำจักหน่อย คันคั่วบ่บ่แซ่บ
โอ้ครับครับ
จังว่าคั่วลาบมันคั่วนั่นเขาคั่วแห้งกินแห้งบ่แซ่บตัว
แสดงว่าตู้นี่มักไฟน้ำจากได้นะอาหารเนาะ
อือ อืมบัด
ให้มีน้ำ
เฒ่าเรา ระบบย่อยอาหารเรานี่มันลำบาก
ครับ บ่คือคนหนุ่มเนาะตู้เนาะ
บ่บ่บ่
เจ้าเฮ็ดหยังก่อนน่ะตู้
ไม่นกกิน
โอ้ แบ่งปันนกเนาะตู้เนาะ
มันเคยมานี่มัน
โอ้ครับ
เคยดีมา
โอ้ครับ มีหยังก็สิแบ่งครับหน่อยหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือตู้หลอดแท้ๆครับ
เนี่ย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 
โอ้ อันนี้เจ้าเตรียมไว้ให้นกเลยครับให้มันมากิน ครับอ่ะ โอ้
มันอยู่คนอยู่นี่
ครับ ได้บุญเนาะตู้เนาะเฮ็ดเขาก็บ่ได้หวังหยังดอกมันบ่ตู้เฮ็ดให้ให้มันได้กินเนาะแล้วแต่ที่จังไดเนาะ
บ่ เฮ็ดให้ เบิ่ง มันอยู่มันกินไปคือเฮานี่นะ
ครับ ครับโอ้ครับครับ ดีอะไรครับแบบนะครับ นี่มันมีหมักกอเนาะตู้เนาะหมักกอกับหมักอัน
เออ โอ้โห
ครับ หมักไม้หมักไหลเนาะ
มันมาจับ นั่งดินนี่ก็
ครับ ครับพี่น้องครับนี่ก็คือ หมักกอสุกแล้วก็ หมักไหม้อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะตู้หลอดเอาไม้นกกันครับ โอ้
มันมันมันจะมากินเกี่ยวมาก่อนมันหาบ่เห็นมันก็ได้มันบักเสียงมันบัก
ครับพี่น้อง เมื่อความแห้งแล้ง มาเยือนนะครับเนาะโอ้ สระตู้หลอดนี่ก็แห้งคือกันครับพี่น้องครับ น้ำแห้งลงไหลนะครับเนาะ มื้อนี้เราบ่สบายซั่นครับพี่น้องครับโอ้เป็นตาเหลือตนเราอยู่นะครับเนาะ บ่เคยได้ยินว่าเราบ่สบายจักเทื่อครับ มีไข้แล้วก็มีน้ำมูกว่าซั่นพี่น้อง โอ้ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตครับ พี่น้องครับ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเป็นเรื่องธรรมดาครับ บ่เว้นไผจากคนนะครับเนาะ ช่วงนี้ อากาศหนาวครับพี่น้องครับ
ดูแลสุขภาพกันดีดีเด้อพี่น้องเด้อ
เออเว้าพื้นนกปากห่างนี่เข้ามาดูบ่ตู้อยู่นะ
ลอยมาคือกันเป็นสี่ตัวห้าตัวคนมา
ครับ กินบักหอยดี แต่ถ้าบ่ดิ้นบ่กิน
บ่บักหอยบ่ตายบ่บ่มีปัญญา
เอาคือวางซั่นครับ
จากมันเอาใส่ตีนเหยียบเด้ บักหอยตายปั๊บตีนกับศพนี่พร้อมกันเลยเหยียบ เหยียบเออเหยียบเลย
จิกปั๊บ โอ้ ว่าง่ายคือว่าจังหวะมันไต่คือปากมันอ้าแม่นบ่
อืม
ปากอ้าเพิ่นก็เอาตีนเหยียบปั๊บ
ปั๊บปากมันศพปั๊บได้เลย
โอ้กินหอย
หยิกเงือหยิกปั๊บเลย
เดี๋ยวเนื้อหอยใน้นั้นเรียบร้อยเลย
โอ ยังเหนียวได้ทีนี้
โอ้โห แสดงว่าตู้เห็นจ่าๆเลย
เห็นเห็นเห็น
เห็นนะครับเนาะ
แต่ห้องไม่จิ้มยังจิ้มยากนะนี่ปากงอสับปั๊บปั๊บนะไหม โอ้ย
<laughs> ครับมื้อนี้ตู้บ่ค่อยสบายแต่ว่าสิเข้าไปนอนบ้านบ่
บ่
นอนนี่คือเก่า
อืม
เอาให้ผมถามแหน่ตอน ปกติเจ้านี่บ่ค่อยเป็นมีอาการแบบนี้
บ่ มันเป็นมือขึ้นอ้อยนะเมื่อเอา
โอ้
รถขึ้นอ้อยมันอ้อยขึ้นรถ
เอาอ้อยขึ้นรถใส่น้องสาวอ๋อ
แต่ว่ามันก็ใครนี่แหละเมื่อไปหาเจ้าน่ะเมื่อวานน่ะ
โอ้
มาแล้วพอดีนั่นน่ะ
เจ้าเป็นได้จากมื้อแล้วครับเนี่ย
เป็นเมื่อวานเนี่ย
แล้วตอนนี้เนี่ยมื้อนี้เด้
เมื่อนี้พอเปลี่ยนตัวไหนเมื่อนี้
โอ้มื้อนี้ดีขึ้นแล้ว
อืม
โอ้แสดงว่าร่างกายเจ้าปรับได้ไวเด้อตัวน่ะ
มันกิน เมื่อวานนี่ก็กินยังแรงยังไม่เศร้าก็กิน เมื่อไรนี่ก็กินอีกเม็ดนึง
อืมครับผม
มันจะกินอย่างน้อยก็เราก็เดียวเนาะ
ว่างไหนก็ครับเดือนหน้าฟ้าที่เปิดประตูน้ำ
เออ อืม
คือแบบใดตู้ผมบ่เคยได้ยิน
ฟ้าห้องตึงฟ้าไม่จะเริ่มไม่
โอ้โอ้ โอ้นี่คือเปิดประตูน้ำ
เออเปิดเปิดตัวน้ำเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เพิ่นที่ตกมาเดือนใดนี่ ฟ้าไม่เพิ่มเริ่มไม่เริ่มที่เกี่ยวเข่าไม่เริ่มฝนหนาฝนไม่
โอ้นี่คือฟ้าเปิดประตูน้ำ
อืมมันที่ห้องเดือนมันต้องเปิดตัวน้ำทางไหน
โอ
ฝนที่มาทางใดปีที่มาน่ะ
้ โอ้ผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นแบบนั้นติครับ
เออ
ฟ้าเปิดประตูน้ำติ
อืมเปิด
ดังตึม เถอะที่ฟ้าฮ้องโอ
ห้อง้จึง
ผมก็หาก็ได้ยินตัว
นี่ก็จะว่ามึงว่าทางไหนเอาสัวกันนี่ป่ะน่ะ
นั่นน่ะเออ
เออ ว่าทั้ง ตามตกมาทางเขาพี่ใครนี่
ครับ เอแล้วมันมาคันมาทางใดตะวันตกตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ฝนที่ดีบ่ดีนี่ เดาได้บ่
พวกเราไปหรอกสมือ
เดาบ่ได้โอ้ครับครับ
สมือนี่มีพายุ
คือบอกยังไง ขอให้มันฮ้องตึ้งขึ้นมาก่อน
แต่มันห้องให้ให้ออกไม่เดือนสามก่อน
โอ้ออกไม่เดือนสามฮ้องตึ้งขึ้นมานี่คือเตรียมเตรียมดีใจรถที่มีฝนมาแล้ว
อืม อืม เออฝนที่เริ่มฟ้าไหมปีไหมเนี่ยจังเขาตัดต่ออ้อยตอนเนี่ย
ครับ
อันนี้อ้อยแล้วตัวแรกบ่ฝนตกเดือนที่นานนี่เป็นมันจะเป็นตอสองนะของตู้น่ะ
ครับ
มองนี้จะเอาออกไปย้ายมันจะเป็นตัวแรกอีกนะ ให้นานอ่ะ
โอ้ครับเอ๊ะปีนี้นี่แล้งโดนเนาะตู้เนาะโดนบ่ครับ
โอ้ เรียง ท่านนี่มาเมื่อท่านนี่มา
จังสาตู้นี่ก็เริ่มเริ่มแห้งหลายแล้วนะครับเนาะ
เดี๋ยวจะมาโอ้มาได้
ครับ <laughs> ครับเนาะต้องใจเย็นนะครับเนาะเดี๋ยวกลับมาเนาะ
ใจเย็น เอาน้ำ
เอาตู้พักผ่อนเลยครับพักผ่อน
เบิ้ง เอาหน่วยนั่นเด้อ
ครับครับเอาหยังสิบอกให้เอานั่นเดี๋ยวนี้อีก
นั่นน่ะหน่วยมันอิงอยู่นั่นอยู่มันคือต้นผักหวานน้อยอยู่องค์น้อยน่ะ
ครับ
เห็นบ่คำเจ้าย่างไปเปียวรุ่น
ครับครับ
เอาไปตำสู้เพิ่นกิน
ครับครับอ่ะเอาซะเด้อตู้พักผ่อนครับมื้อนี้บ่ค่อยสบายปานใด
เอาไปกินนั่นไปกิน
ครับ เอาซะละตู้ผมกลับครับมานะ
เออ
อ่าพักผ่อนนะครับเด้อเซาไว้ไว้เซาไว้ไว้ตู้ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาเล่นนำตู้หลอดนะครับเนาะ เราบ่สบายกันครับเราบ่ค่อยสบาย ก็ คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวิกา
กาอืม
สวยมานกหยังก็ครับ
ใบนี่มานกเข็ด
นกเล่นเข็ด
สามตัว
นกเล่นเข็ดนี่ก็จังหวะน่ะนะครับเนาะ
อืม
งามแต่เป็นเนาะตู้เนาะนกกันน่ะเนาะงามงามครับ
โอ้งาม
<laughs> งามงามครับเสียงม่วนนำเนาะตู้เนาะ
โอ้มวนเนาะ
เอาห้องจังได๋ครับนกเล่นเข็ดอ่ะ
แจ้ แจ้แจ้เนาะ
โอ้ห้องแบบนี้ครับ
อืม
ครับนี่ก็คือความสุขตามธรรมชาติทุ่งนาป่าเขาเนาะครับเนาะของอ้ายรอดครับพี่น้อง สุขบ้างทุกข์บ้างเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะ ก็ขอให้เลาหายไวๆครับพี่น้องครับ
แม่นหยังครับตู้
ได้เห็นบ่
เห็นยังครับ
พี่มาพี่
โอ้ แม่นหยังเนาะมันนะครับ
ได้เห็นบ่
แม่นหยังอะตู้
ห้าพระองค์
นี่หยังก็
ห้าพระองค์
ห้าพระองค์
อืม ห้าพระองค์ พระห้าพระองค์ นั่น เห็นบ่ รูปพระเนี่ย
โอ้
พระห้าพระองค์อันนี้องค์หนึ่งบ่ สอง สาม สี่ ห้าเจ็ดผ้าเช็ดหน้า อ๋อ
นี่คือห้าพระองค์เนาะตู้เนาะ
ห้าพระองค์
ตู้ได้มาจากพระเนาะครับเนาะ
อาจารย์มาหลวงตา
พระอาจารย์ อยู่วัดป่าเนาะตู้เนาะ
วัดป่า
ความดีความซื่อของตู้นั่นล่ะ